ครับสวัสดีครับ ช.เจริญฟาร์ม Channel นะครับ ที่มาชม วัวนะครับไอ้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้นะครับ ไปแล้วลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ ได้มาจาก นี่ครับ หนังหนาสายใหญ่ หนังหนาตึ๊บเลยครับ อายุเจ็ดเดือนนี่ สาว K สาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะ ได้หมดเลยครับทั้งลึง ทั้งลึงทั้ง คอครับ คอย่นย่นนะครับ สาว เค เอฟ สามหนึ่ง นี้ ลูก ปีศาจแดงครับ พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ท้องแล้วสถานะท้องสองเดือนกว่า กินหญ้า กินเก่ง ครับ สถานะท้อง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ เอฟ หนึ่ง นี่ครับกินหญ้านะครับ สาว ปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ นี่ครับ ไปนะครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือน ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเต็มยี่สิบเก้านี่ก็หนึ่งเดือนที่เจ็ด ยี่สิบแปดนี่ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก หนังเริ่มมาแล้ว คอย่นย่นครับ หนังหนังหนาสายใหญ่ครับ สาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะครบหนึ่งเดือนนะ อีกสองวัน นี่ครับสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวเมียนะครับ นี่ครับผม ต่อมาครับลูกสาว ดี บี อันดามัน สอง ดี บี อันดามันนะครับ หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่ง แผลเป็น ลัมปีสกินนะหนึ่ง นี่ครับลูกสาวดีบีอันดามัน ฐานะ เอฟ สอง ครับยังไม่ได้ตีเบอร์ นี่นี่ ครับสาวดีบีอันดามันครับ อื่นครบ สวยครับ หนังย่นย่นครับ คอย่นย่น หน้าสวย นี่ครับสาวดีบีอันดามัน ไปลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ท้องกับ ท้องกับ เค หกแปด ครับ ใกล้จะคลอดแล้วอีกหนึ่งเดือน ฐานะท้องใกล้จะคลอดครับ มี ตูดหนาตึ๊บ เคยเป็นลำปีสกินมา แต่ไม่มีผลกระทบต่อการ ท้องนะครับผม นี่ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ฐานะท้อง เค หกแปด เดี๋ยวรอชมผลงานครับ นี่ครับใหญ่มาก นี่ครับ น้องสาว พ่อเดียวกันคนละแม่ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเหมือนกัน ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ